ลัคนามิถุน เปิดฉากใหม่หลังจากเหนื่อยมานาน เดือนนี้ดาวพฤหัสโคจรอยู่เรือนวินาศกับลัคนาคุณ บ่งบอกถึงการคิดใหม่ทำใหม่ เริ่มมองเห็นอนาคต แม้ยังไม่มั่นใจ ดาวพุธเจ้าเรือนลัคนาโคจรอยู่ในเรือนสิงห์ตลอดทั้งเดือน ส่งเสริมด้านการสื่อสาร เจรจา เสนอผลงานได้ผลดี ดาวอังคารเข้าเรือนวินาศกลางเดือน ควรระวังการขัดแย้งลับๆ หรือศัตรูเงียบ ด้านการงาน เจรจาให้ดีมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา คึกคักขึ้นจากการสื่อสาร การเจรจา งานใหม่เริ่มมีเข้ามา ด้านการเงินช่องทางใหม่มี แต่ระวังรายจ่ายจากการเดินทาง เริ่มเห็นช่องทางใหม่ แต่รายจ่ายยังแอบแฝงกับการเดินทาง ด้านความรัก เรื่องเก่าอาจย้อนเติมใจ คนโสดยังมีเรื่องค้างคาใจในอดีต ด้านสุขภาพ ระวังนอนไม่พอหรือเครียดสะสม ระวังนอนไม่หลับหรือสมองล้า สรุปเดือนแห่งการปรับจิต เตรียมตัวก้าวใหม่ แม้ดาววินาศแรง แต่พุธให้โอกาสกู้คืนชีวิตได้เร็ว ถึงเหนื่อย แต่มีโอกาสหาทางเริ่มต้นใหม่ได้เร็ว ลัคนากรกฎ การเปลี่ยนแปลงภายในกำลังเริ่ม ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนกัมมะ เป็นจังหวะที่การงานเริ่มมีโอกาสใหม่เข้ามา โดยเฉพาะสายงานที่ใช้วิชาความรู้ แต่ดาวเสาร์ยังอยู่เรือนมรณะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย เบื่อ ล้า ชีวิตกำลังแปลเปลี่ยนโดยที่ยังไม่เห็นภาพรวม ดาวจันทร์เจ้าเรือนลัคนา มีจังหวะเดินร่วมกับราหูบางวันทำให้จิตใจสับสน โลเลง่าย ต้องมีสติ ด้านการงาน งานใหม่จะมา แต่ต้องจัดลำดับให้ดี เริ่มมีความหวัง แต่ต้องจัดลำดับงานใหม่ ไม่เช่นนั้นจะเครียด ด้านการเงิน พอมีพอใช้ แต่ห้ามเสี่ยง อย่าร่วมหุ้นสุ่มสี่สุ่มห้า ด้านความรัก คนโสดมีแรงดึงดูดแปลกๆ แต่ควรระวังหลงคนผิด ระวังหลงทางให้เสียใจ ด้านสุขภาพ ระบบน้ำในร่างกายหรือภูมิแพ้กำเริบ สรุปคุณเหมือนคนที่กำลังเปลี่ยนเปลือก ต้องเจ็บนิดๆ ก่อนจะพบความมั่นคงใหม่ ลัคนาสิงห์ ดาวเกื้อหนุนเริ่มสร้างพลังใหม่ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะของคุณ เป็นช่วงที่ดวงเปิดทางเดินไกล ได้ศึกษาคิดวางแผนระยะยาว ดาวพุธเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าเรือนลัคนา ช่วยให้คุณมีช่องทางรายได้ใหม่จากคำพูดหรือความคิด ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลัคนา โคจรคู่กับดาวศุกร์ในเรือนลาสุภะส่งเสริมเรื่องโชคลาภและเพื่อนฝูง ด้านการงานได้รับการยอมรับเหมาะกับการเสนอผลงานใหม่ ด้านการเงินมีโชคจากงานเก่าหรือเพื่อนแนะนำช่องทางเสริม โชคลาภจากการพูดคุยเชื่อมต่อกับคน ด้านความรัก คนโสดเจอคนที่มีภูมิฐานน่าเชื่อถือ คนโสดมีเสน่ห์เด็ดสรตีและสุขภาพแข็งแรงขึ้น แต่ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สรุปเป็นเดือนที่พลังชีวิตมาเต็ม หากใช้โอกาสนี้ให้ดี ชัยชนะมาไม่หยุด